พูดถึงการเปิดตัวการ์ดจอจากทาง AMD เนี่ยมันจะมีประโยคเจ็บๆอยู่อันนึงครับ AMD ไม่เคยพลาดโอกาสที่จะพลาดโอกาส หมายความว่าเมื่อมีโอกาสที่ดีที่ทาง AMD เนี่ยจะสามารถสู้กับ NVIDIA ได้ ทาง AMD ก็มักจะปล่อยโอกาสนั้นหลุดลอยไปทุกครั้งนะครับ และดูเหมือนว่าสถานการณ์ของ NVIDIA GeForce RTX 50 เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีของทาง AMD ในการขายและก็โปรโมท Radeon RX 9000 Series แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าครั้งนี้ AMD จะสามารถคว้าโอกาสนี้ไว้ได้ หรือจะปล่อยให้มันหลุดลอยไปเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา สวัสดีครับเพื่อนๆ ในตลาดการ์ดจอช่วงนี้โดยเฉพาะกับของ NVIDIA GeForce RTX 50 เนี่ยดูแล้วมีประเด็นดราม่าหนักเลยนะครับ โดยเฉพาะการเปิดตัวที่ถูกเรียกว่าเป็น paper launch หรือพูดง่ายๆว่าเปิดมาแค่ฝั่งการตลาดมีของให้สื่อรีวิว แต่ของขายจริงเนี่ยมันไม่มีนะครับ แน่นอนฮะเรื่องแบบนี้จัดว่าเป็นอะไรที่ดูน่าหงุดหงิดมากนะครับสำหรับคนที่ตั้งตารอการ์ดจอรุ่นใหม่เปิดตัว อย่างเช่นบางท่านฮะรอประกอบคอมอยู่แล้ว คาดว่าการ์ดจอรุ่นใหม่มาเนี่ยจะจัดเลย แต่พอมาจริงๆ มันไม่มีให้เราซื้อไงครับผมมองว่าช่วงนี้แหละฮะเป็นโอกาสครั้งใหญ่ของทาง AMD เลยนะครับ ถ้าเขาเปิดตัวการ์ดจอที่ราคาคุ้มค่าออกมา มีของขาย คนที่เขารอ NVIDIA อยู่เนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะหันไปมอง AMD ไปลองเปิดใจดูบ้างเหมือนกัน น่าแปลกนะครับที่ฝั่งการ์ดจอของทาง AMD เนี่ยทำผลงานได้ตรงกันข้ามกับของฝั่ง ซี พี ยู เลยนะครับ จากที่เราเห็นนะ ตอนนี้ฝั่ง ซี พี ยู โดยเฉพาะตลาดเล่นเกมนะของ AMD เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆนะครับ เปิดตัวสินค้ามาก็ถูกจังหวะอีกนะครับ อย่างเช่นในช่วง gen ที่ผ่านมา Intel ก็มีประเด็นเรื่อง Gen สิบสาม Gen สิบสี่ พังนะครับ จนกระทั่งมาถึง Core Ultra สองร้อย ที่มีประสิทธิภาพในการเล่นเกมไม่ได้น่าประทับใจสักเท่าไหร่ AMD เองฮะเลยเปิดตัว เก้าพัน เอ็กซ์ สาม ดี เข้ามาช่วงเดียวกันพอดี กลายเป็นว่าตอนนี้ถ้าจะเล่นเกมให้สุดทางยังไงก็ต้อง AMD ฮะ และพอเป็นฝั่งการ์ดจอล่ะ ไม่ใช่ว่า NVIDIA ไม่เคยพลาดนะครับ ตั้งแต่ gen ที่แล้วแล้วฮะ RTX สี่สิบ ช่วงเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยก็สถานการณ์แบบเดียวกันนะครับ สี่พันเก้าสิบ ของไม่พอขายราคาดีดไปนู่นเลย RTX สี่พันแปดสิบ ราคาเปิดตัวก็ไม่สวยเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพแล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ AMD เนี่ยก็มีโอกาสนั้นในการเอาตัว เจ็ดพันเก้าร้อย XT ตั้งราคาให้สวยๆ เข้ามาสู้ แต่ดูแล้วก็ไม่เห็นจะทำอะไรจริงจังเท่าไหร่ จนสุดท้ายแล้วครับ คนก็ยังรอ NVIDIA อยู่ดี หมด gen ไปละมาถึง RTX 50 ไปละ ภาพลักษณ์ AMD ก็ยังคงเป็นแบบเดิม คือเป็นทางเลือกรองนั่นเอง รอบนี้ฮะกับ Radeon RX เก้าพัน Series เนี่ยโอกาสก็วนกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ ในจุดที่ NVIDIA ไม่มีของขายในการรุ่นบน และรุ่นกลางลงไปอย่างเช่น RTX 5070 เนี่ยก็ไม่ได้มีการอัปเกรดด้านสเปคที่เป็นชิ้นเป็นอันมากนัก มีแต่เทคโนโลยีรอบข้าง เช่นพวก Multi Frame Generation เข้ามาโปรโมทเป็นหลัก จึงเป็นโอกาสที่เหมาะสมของทาง AMD แล้วนะครับ ที่จะเปิดตัวการ์ดจอใน segment เดียวกัน อาจจะโปรโมทว่าราคาดีกว่า พร้อมพลังดิบแบบพัฒนาชัดเจน อันนี้ก็น่าจะซื้อใจผู้บริโภคหลายส่วนได้พอสมควร ทีนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของการ์ดจอ AMD บ้างดีกว่า ว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ ซึ่งผมต้องแจ้งให้ทราบนะครับว่าสิ่งที่ผมหยิบมาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่ข้อมูลจากทางผมนะครับแต่เป็นข้อมูลที่ผมรวบรวมมาจากทางสื่อต่างประเทศเท่านั้น อย่างแรกเลยฮะ เราได้เห็นข่าวมานะครับว่าตอนนี้สินค้าของ Radeon RX เก้าพัน เนี่ยมีสต็อกอยู่ในร้านตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่า AMD เนี่ยยังคงมาแบบการตลาดกักๆ อยู่ไม่รู้จะเปิดตัวจริงจังช่วงไหน ในงาน CES ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้มีการลงรายละเอียดของ Product อะไรเลยโผล่มาแค่ชื่อรุ่นชื่อแบรนด์แล้วก็สถาปัตยกรรมแค่นั้นเองนะครับ ประมาณว่ารอดูของ NVIDIA ก่อนนะครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วค่อยกลับไปตั้งหลักไปวางแผนให้ดีตั้งราคาให้เหมาะสมประมาณนั้นมากกว่า ส่วนข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์เนี่ยก็มีโผล่มาเยอะพอสมควรนะครับ เพียงแค่ว่ามันไม่ใช่ประกาศอย่างเป็นทางการจากทาง AMD เองนะครับ แต่เป็นพวกข้อมูลที่พนักงานของ AMD เอามาโพสต์มากกว่า ซึ่งอันนี้เราจะเรียกว่ามันเป็นข้อมูลหลุดก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนที่เอามาโพสต์เนี่ยก็เป็นพนักงานระดับหัวหัวระดับผู้บริหารของ AMD ที่ทำงานอยู่ปัจจุบันทั้งนั้นเลยนะครับ และเขาเนี่ยก็มีการเอามาลงแบบเปิดหน้าด้วย ข้อมูลแรกครับมาจากคุณเดวิดแมคคาฟีตำแหน่ง General Manager ของฝั่ง Client จากทาง AMD ฮะเขาเนี่ยมีการโพสต์ใน Twitter เองเลยนะครับว่าการ์ดเนี่ยมีสต็อกพร้อมขายทั่วโลกอยู่แล้ว และเขาก็รอไม่ไหวเหมือนกันที่มันจะวางขายจริงในช่วงเดือนมีนาคม เสร็จแล้วไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับ เราได้เห็นคุณแฟรงค์เอโซนะครับที่เป็นหัวหน้าฝั่ง gaming ของทาง AMD นะครับเขาเนี่ยออกมาทวีตนะฮะว่า RDNA สี่ เนี่ยจะมาในช่วงต้นเดือนมีนาคม นอกจากนั้นแล้วครับในช่วงงาน CES เขาให้สัมภาษณ์ไปด้วยนะครับว่าการ์ดไอ Radeon RX เก้าพัน ตัวจริงเนี่ยมันมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าผลหลุดส่วนใหญ่ที่เขาเห็นมานะ เอาจริงๆฮะผมเห็นพนักงานระดับหัวหัวโพสต์มาแบบนี้แล้วก็แอบสงสัยเหมือนกันนะครับว่ารอบนี้ทำไม AMD ถึงทำการตลาดแนวนี้ ตัวแบรนด์เนี่ยไม่พูดอะไรเลย แต่หัวหน้าแผนกทั้งหลายนะครับกลับทวีตออกมารัวๆเลยฮะเหมือนอารมณ์ประมาณว่าทนไม่ไหวแล้วอยากให้ลูกค้าได้เห็นเหลือเกิน แต่บริษัทเนี่ยไม่ยอมปล่อยจริง ๆ ออกมาสักทีก็เลยเอา account ตัวเองมาโพสต์กันนี่แหละฮะแต่อีกมุมนะครับผมคิดว่าเขาก็คงรู้เห็นกันทั้งหมดเลยฮะเพราะบริษัทระดับเนี้ยถ้าเขาจะห้ามพนักงานโพสต์เขาก็ต้องห้ามได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ที่เอามาลงแบบเนี้ยน่าจะเป็นการตลาดแบบค่อยๆแยบค่อยๆ ปล่อยข้อมูลทีละนิดให้สื่อเนี่ยไปวิเคราะห์ จะได้มีการพูดถึงจากสื่อโดยที่ไม่ต้องออกมาเผยข้อมูลแบบตุ้มเดียวนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์จากข้อมูลกันต่อนะครับ ว่า Radeon RX เก้าพัน รุ่นใหม่เนี่ยมันจะแรงประมาณไหน ข้อมูลที่ผมเอามาให้ดูตรงนี้นะครับ มาจากทางเว็บไซต์ Tech Power Up ฮะ เริ่มที่ตัว RX เก้าพันเจ็ดสิบ XT ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ครับจะมากับ shader ที่ สี่พันเก้าสิบหก หน่วย clock speed ที่ สองพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ในส่วนของ base clock แล้วก็ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมกะเฮิรตซ์สำหรับ boost clock ซึ่งเวลาใช้งานจริงผมคิดว่าอาจจะไป boost ในช่วงระยะ สาม กิกะเฮิรตซ์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ส่วนผลทดสอบก็มีหลุดออกมาเหมือนกันฮะ อันนี้เราได้เห็นจากทางสื่อ Video Card Z นะครับออกมานำเสนอนะครับ โดยคะแนนของเขาเนี่ยก็ถือว่าตามหลัง RX เจ็ดพันเก้าร้อย XTX อยู่ประมาณหนึ่ง แล้วก็แลกมากับตัว RTX สี่พันแปดสิบ ด้วยนะครับ นั่นก็แปลว่าแบบนี้พลังเพียวของการ์ดรุ่นใหม่เนี่ยก็จัดว่าทำได้โอเคเหมือนกัน ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ AMD แล้วล่ะครับ ว่าจะเปิดราคามาประมาณไหน อย่างของคู่แข่ง NVIDIA เองนะครับ ตอนนี้ก็มี RTX ห้าพันแปดสิบ ที่เปิดราคามาที่ พัน ยู เอส ดอลลาร์และจะว่าไปแล้วพลังดิบก็ไม่ได้แตกต่างจากตัว RTX สี่พันแปดสิบ Super เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ถัดมาก็จะมีตัว RTX ห้าพันเจ็ดสิบ Ti กับราคาที่ ร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์และแน่นอนว่าคะแนนเนี่ยก็ต้องต่ำลงมาจากตัว ห้าศูนย์แปดศูนย์ ไปอีกนะครับการที่พลังดิบของ NVIDIA เนี่ยไม่ได้ดีขึ้นชัดเจนในหลายรุ่นนะครับก็อาจจะทำให้ AMD เนี่ยเข้ามาเน้นช่องว่างในตลาดตรงนี้ก็เป็นไปได้ฮะงั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงราคาของ AMD เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT กันต่อนะครับ อันนี้สื่อต่างประเทศก็วิเคราะห์ไว้หลายระดับเหมือนกันนะครับ อันแรกเลยก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์แพงกว่า RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เพราะจะว่าไปแล้วพลังดิบเนี่ยก็ต้องดูเหนือกว่าตัว ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ อยู่พอตัวนะครับ หรือถ้าอยากจะให้ขายดีหน่อยนะครับ ก็อาจจะเปิดราคาเท่า ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ มาเลยฮะที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เขาวิเคราะห์กันมาเฉยๆนะครับ แต่หลังจากนั้นฮะก็ไปเจอข่าวร้ายมาใน Twitter เหมือนกันนะครับ มีคนมาแปะข่าวนะครับว่าตอนนี้ร้านที่แคนาดามีการลงราคาตัว เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT ไว้แล้ว และขายอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หรือเกือบๆเท่า RTX 5070 Ti เลย แล้วก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สำหรับ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ธรรมดาไม่ XT นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นราคาจริงหรือเปล่า หรือว่าแค่ร้านเนี่ยใส่มั่วๆ เพราะยังไม่ได้อัปเดตสต็อกเฉยๆ ที่แน่ๆครับ ถ้าสมมติว่า เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT เปิดมาที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วมันไม่ได้เจ๋งจริงขนาดราคานั้นเนี่ยครับ บอกเลยว่าน่าจะขายไม่ออกแน่นอน แพงเกินไปมากฮะจากสเปคแล้วก็คะแนนที่โผล่ออกมาเนี่ยเราก็สามารถวิเคราะห์ได้อย่างหนึ่งนะครับว่าครั้งนี้ AMD น่าจะเด่นในเรื่องของพลังเพียวเหมือนกับรอบอื่นที่ผ่านมานั่นแหละฮะแต่ก็ยังคงมีสิ่งอื่นๆที่เราคาดเดาไม่ได้อีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Ray Tracing เพราะว่าอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาบอกว่ามีการพัฒนาขึ้นมาเยอะเนี่ยจะพัฒนาไปขนาดไหนสามารถตาม NVIDIA ได้หรือยังนะครับหรือจะเป็นตัว FSR4 นะครับที่เราเห็น demo ในงาน ซี อี เอส แล้วก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรเรื่องภาพเนี่ยก็สวยขึ้นชัดเจนนะครับแต่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะสามารถตาม DLSS สี่ ของ NVIDIA ได้หรือเปล่าเพราะว่า NVIDIA เองเขาก็ไม่ได้หยุดรอเฉยๆเหมือนกันนะครับแต่ปกติแล้วนะครับด้านเทคโนโลยีรอบนอกของตัวการ์ดเนี่ยทาง AMD ก็มักจะตามหลัง NVIDIA อยู่ก้าวหนึ่งเสมอครับอย่างของค่ายเขียว NVIDIA นะครับรอบนี้แม้ว่าพลังดิบตัวการ์ดเนี่ยอาจจะไม่ได้มากขึ้นสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีสิ่งอื่นๆที่ทำออกมาแล้วดูโอเคนะครับแล้วก็โอเคไปกับทุกการ์ดด้วยอย่างเช่นตัว Transformer Model ที่มาพร้อมกับตัว DLSS สี่ เนี่ยอันเนี้ยไม่ว่าคุณจะเป็น RTX ยี่สิบ สามสิบ หรือว่า สี่สิบ เนี่ยคุณก็ได้ประโยชน์ไปหมดเลยก็เลยกลายเป็นว่าตอกย้ำให้ NVIDIA เนี่ยเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีไปอีกนะครับผมก็ได้แต่หวังว่า AMD เนี่ยจะมีอะไรแบบเดียวกันออกมากระตุ้นตลาดบ้างมีอะไรที่ NVIDIA เนี่ยเขาไม่มีแล้วทำให้ดีกว่าจะได้กลายเป็นคู่แข่งของ NVIDIA จริงๆสักทีไม่ใช่คอยเดินตามเขาเหมือนทุกเจนที่ผ่านมาเนี่ยฮะและอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่า AMD ต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับก็คือในเรื่องของ driver นั่นเองนะครับณเวลาที่ผมถ่ายตอนนี้ผมไม่เห็น driver ของ AMD แบบ Official ออกมานานมากแล้วนะครับล่าสุดก็คือเวอร์ชัน ยี่สิบสี่จุดหนึ่งสองจุดหนึ่ง ดับเบิลยู เอช คิว แอล ที่ปล่อยมาตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นู่นเลยหลังจากนั้นก็จริงอยู่ครับมีตัวเบต้าตามออกมาบ้างนะครับเพียงแค่ผมรู้สึกว่ามันไม่ควรจะทิ้งระยะห่างขนาดนี้ใช่ไหมฮะคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสถานการณ์ driver ของ AMD ทุกวันนี้มันดีขึ้นหรือยังเพราะผมเองก็ไม่ใช่ผู้ใช้โดยตรงนะครับเพียงแค่ผมเห็นระยะเวลาการอัปเดตอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันดูห่างกว่าของ NVIDIA พอสมควรแต่ไม่แน่นะครับตอนนี้เขาอาจจะกำลังซุ่มพัฒนา driver ซุ่มทำ FSR สี่ ให้มันดีไปเลยเสร็จแล้วตอนการ์ดใหม่ออกมาเนี่ยก็ปล่อยตุ้มเดียวไปเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันฮะตอนนี้ผมเลยคิดว่าใครกำลังจะซื้อการ์ดจอโดยเฉพาะในงบประมาณหมื่นปลายๆเนี่ยแนะนำให้ดูก่อนเลยนะครับอย่าง AMD เองตอนนี้ก็มีโอกาสทำเกมให้ดีขึ้นมาแล้วเพราะว่า NVIDIA เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีของมาขายพอหรือเปล่าสำหรับตัว ห้า 5070 Ti แล้วก็ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ส่วนของทาง Intel บี ห้าแปดศูนย์ เองเนี่ยเปิดตัวมาก็จัดว่าน่าประทับใจ driver ก็ดีกว่าที่เราคิด แต่ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ เพราะว่าจำนวนของในสต็อกเนี่ยมันก็น้อยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าสมมติว่า AMD เนี่ยอาศัยจังหวะเนี้ยเปิดราคามาให้สวยๆ มีของขายก็น่าจะดึงส่วนแบ่งการตลาดมาจากค่ายเขียวได้ไม่ยากนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเปิดมา หกร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์แล้วของขายน้อยไปอีกเนี่ย อันเนี้ยก็คงจะกลายเป็นทางเลือกที่ สอง ต่อไปเหมือนเดิมแล้วกัน แต่ถ้าให้มองอีกแง่นะครับ อันเนี้ยผมก็ได้แค่คุยให้ฟังไปเฉยๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะในความเป็นจริงแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมันเป็นยังไง ผมว่ายังไงทุกเจ้าเนี่ยเขาก็อยากให้มีของขายทั้งนั้นแหละครับ เพียงแค่ในโลกความเป็นจริงตลาดการผลิตชิปทั้งหลายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าใครมีกำลังจ่ายมากกว่ากันนะครับ ทุกค่ายเนี่ยฮะตอนนี้ใช้ ที เอส เอ็ม ซี ผลิตหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น NVIDIA Intel หรือว่า AMD เองนะครับ แล้วคุณคิดว่าคนที่มีกำลังจ่ายมากที่สุดคือใครเหรอครับ ผมว่าเป็น NVIDIA นะ และไม่ใช่ NVIDIA ฝั่ง GeForce ด้วยนะครับ แต่เป็น NVIDIA ฝั่ง เอ ไอ พวกการ์ดประมวลผลทั้งหลายนี่แหละครับ ตอนนี้ถ้าสมมติว่าเจ้าใหญ่อย่าง NVIDIA เนี่ยยังทุ่มกำลังการผลิตไปให้การ์ด เอ ไอ เป็นหลักจนไม่เหลือมาขายเป็น GeForce ของตัวเองเนี่ย มีเหรอครับที่ ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยจะเหลือ node การผลิตว่างให้ AMD หรือว่า Intel บ้างอะก็ต้องมารอลุ้นกันต่อนะครับว่า AMD เนี่ยจะมีการจอง supply และ node การผลิตไว้มากแค่ไหน ถ้าสมมุติว่าเขาวิเคราะห์เชิงตลาดไว้ล่วงหน้าแล้ว และกะจะขายของจริงๆเนี่ยเขาก็น่าจะรู้อยู่นะครับว่ากลุ่ม segment ที่ขายดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็น segment ระดับกลางถึงกลางค่อนบนแบบนี้แหละครับ ถ้าสมมติว่า AMD เนี่ยมีของมาพอขายตรงนี้ในราคาที่สมเหตุสมผล ก็จะกลายเป็นขวัญใจเกมเมอร์ไปเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีของขายเหมือนอีกเจ้าเนี่ยจะกลายเป็น paper launch ทุกค่ายอย่างเงี้ยคนซื้อก็จะต้องนั่งกุมขมับอยู่บ้านแบบนี้ต่อไปฮะ